เราเกี่ยวข้องกับจีเอ็มโออย่างไร นักวิจัย ศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาการใช้เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ ในการปรับปรุงพันธุ์พืช สัตว์ หรือจุลินทรีย์ ให้มีคุณภาพดีขึ้น เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทั้งทางด้านการเกษตร อุตสาหกรรมอาหาร และด้านการแพทย์ เป็นต้น การวิจัยและพัฒนาเทคนิคการตรวจสอบพืช สินค้าพืช หรือผลิตภัณฑ์อาหารที่ดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจวิเคราะห์ ภาคราชการ ติดตามเฝ้าระวังพืชกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสถูกปะปนกับพืช จีเอ็มโอ เช่น มะละกอ ถั่วเหลือง ข้าวโพด ฝ้าย และข้าว เป็นต้น ให้บริการตรวจสอบการปนเปื้อน จีเอ็มโอ ในสินค้าเกษตรจากการนำเข้าหรือการส่งออก ให้การอนุญาตนำเข้าพืชดัดแปลงพันธุกรรมสำหรับการศึกษาวิจัยทดลอง ให้การบริการออกหนังสือรับรองพืชที่ปลูกในประเทศไทย เป็นพืชที่ไม่ได้รับการตัดต่อสารพันธุกรรม หน่วยงานราชการในประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับ จีเอ็มโอ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ กรมวิชาการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ ทำหน้าที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับความปลอดภัยทางชีวภาพด้านพืช สัตว์ และจุลินทรีย์ รวมทั้งตรวจสอบและออกหนังสือรับรองในส่วนภารกิจที่เกี่ยวข้อง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พรบกักพืช พรบคุ้มครองพันธุ์พืช พรบประมง พรบเชื้อโรคและพิษจากสัตว์ ประกาศกรมวิชาการเกษตร กำหนดพืช 33 ชนิด 51 สกุล 1 วงศ์ เป็นสิ่งต้องห้าม ยกเว้นเพื่อการศึกษาวิจัย เป็นต้น คณะกรรมการความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร กรมวิชาการเกษตร กระทรวงสาธารณสุข หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทำหน้าที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งตรวจสอบอาหารดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อดูแลว่าสินค้าใดมีผลกระทบต่อสุขอนามัยของผู้บริโภค การแสดงฉลากอาหารที่ได้จากเทคนิคการดัดแปลงพันธุกรรม หรือพันธุวิศวกรรม ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 251 พ.ศ. 2545 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พรบอาหาร พรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ทำหน้าที่ให้ทุนการศึกษาวิจัย รวมทั้งการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ และความปลอดภัยทางชีวภาพด้านพืช สัตว์ และจุลินทรีย์ ศึกษาวิจัยผลกระทบ การประเมินความเสี่ยง และให้ข้อมูลแก่นักวิจัยและผู้ที่เกี่ยวข้อง แนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยทางชีวภาพ สำหรับการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ คณะกรรมการเทคนิคด้านความปลอดภัยทางชีวภาพ ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ กระทรวงพาณิชย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ กรมการค้าภายใน กรมการค้าต่างประเทศ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ทำหน้าที่กำกับดูแลการนำเข้าสินค้าดัดแปลงพันธุกรรม เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับนโยบายของรัฐ เรื่องสินค้าดัดแปลงพันธุกรรม กฎเกณฑ์การค้าระหว่างประเทศ รวมทั้งคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับสินค้าดัดแปลงพันธุกรรม กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พรบการส่งออกไปนอกและนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งสินค้า พรบควบคุมโภคภัณฑ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำหน้าที่เป็นสำนักเลขานุการสำหรับการติดต่อประสานงานเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ร่างพรบความหลากหลายทางชีวภาพ หมวดที่ 6 ความปลอดภัยทางชีวภาพ กระทรวงอุตสาหกรรม มีบทบาทในการดูแลและเจรจาเพื่อกำหนดมาตรฐานสินค้า โดยเฉพาะสินค้าเกษตรของไทยในตลาดโลก ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์ มีห้องปฏิบัติการทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ห้องปฏิบัติการหลายแห่งได้รับการรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17025 ให้บริการตรวจวิเคราะห์พืช สินค้าพืช หรือผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความเสี่ยงปนเปื้อนพืชดัดแปลงพันธุกรรม เกษตรกร เกษตรกรที่ต้องการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศคู่ค้าที่ต้องการความมั่นใจว่าสินค้าดังกล่าวไม่มีการปนเปื้อนพืช GMO เกษตรกรที่ต้องการส่งออกมะละกอหรือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากมะละกอ เกษตรกรที่ต้องการขอหนังสือรับรองพืชที่ปลูกในประเทศไทยเป็นพืชที่ไม่รับการตัดต่อสารพันธุกรรม ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการที่ต้องการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศคู่ค้าที่ต้องการความมั่นใจว่าสินค้าดังกล่าวไม่มีการปะปนของพืช GMO ผู้ประกอบการที่ต้องการส่งออกมะละกอหรือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากมะละกอ ผู้ประกอบการที่ต้องการตรวจสอบการปะปนของพืช GMO ในสินค้าของตน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหน่วยงานดังนี้ การตรวจวิเคราะห์พืชและสินค้าพืชดัดแปลงพันธุกรรม กลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปลงพันธุกรรม สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02-579-1533-5 เทคโนโลยีชีวภาพด้านพืชและจุลินทรีย์ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02-904-6885-6 การควบคุม กำกับ ดูแล ห้องปฏิบัติการการทดสอบสินค้าเกษตรและอาหารด้านพืช กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02-940-6362-3